โอ้ยตายเลยตายฮะ
วางทำไมล่ะอ๋อ
เล็งตัวหนึ่งใช่ไหม
ตอนนี้ตายนะเบอร์
เล็งเบอร์ห้า
4ตายไปหนึ่งตัวครับโอ้โห
นี่โดนเบอร์เดิมสอง แม่งสวยแม่งสวยมาก
โคตรโกง
เบอร์สี่แม่งสวยมาก
เบอร์ 4ยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลย นี่เบอร์ 5อ่ะโอเคตาเราครับเบอร์ 2ครับนี่ครับนี่
โอ้มาถึงส้มซักโป้งออกมาแล้วครับ
โอ้ยทีมเขาโหดมากฮะ
1 2
เอาตัวเรา
เฮ้ย สวยแล้วกลับได้เปล่า
นี่
ยาก
มีหลักการด้วยนะเป็นไง
เป็นเล่นนะ ศูนย์ศูนย์
ใส่กระสุนครับเตรียมตัวยิงฮะ
โหลดกระสุน
โอ้โหนี่ยิงง่ายๆบอกเลย นี่
เอ้ยโอ้โห
4 เจอ 4
เบอร์สี่
ใครเบอร์สี่วะ
4เจอ 4 ครับ
ผมนี่แหละครับ
ตัวนี้อดเล่นไหมนะรอบนี้ โอเคไอ้เบอร์ 4เอาหัวใจออกไปแล้วเนาะโอเค
เฮ้ย รอบหน้าเล่นดีเข้าถ้ำ
อ่ะ ตาเบอร์กี้เบอร์อะไรเมื่อกี้เรา
เฮ้ยมันใกล้ไปเปล่าวะ
จริงๆนะผมว่าใกล้ไปนะ ไม่อะไรไม่อะไร
อ่ะนี้ตาเบอร์สามพี่เล็ก
ตาเบอร์ 3
มาแล้วลิเบโร่
นี่ลิเบโร่ครับ
ได้ใช่ไหม
ลิเบโร่เขาไว้รับลูกเสิร์ฟไปแทน
เอาไปรับลูก
เดี๋ยวลิเบโร่เรา
ถ้าเกิดพี่แบบพุ่งแม่งล้มอ่ะ
โดนนะครับโดนเพื่อนหรือว่าโดนครับอ๋อเดินชนไม่เป็นไรครับ
นี่น่าจะ
นี่
ปั่นไฟเข้าตรงนี้
นี่ออกมานี่ได้นะ
แล้วถ้าออกอ่ะ
ออกก็ลงนี่ก็จบแบบตายถือว่าตกขอบโลก
เอาชิบหายไปนู่นทำไมเนี่ย รอเป่ารอเป่า
ยังไงฮะ
ยิงอยู่แล้ว
วันเนี่ยไม่ลงไหม
มันต้องยิง
โอเค
เนี่ยเบอร์หนึ่งเลยพี่
เบอร์ 1
เบอร์หนึ่งมันใกล้ไปมันต้องเบอร์ห้าเลยข้างหลัง
นี่เบอร์ 5เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไง
โอ้ยไม่โดนยิงภาษาอะไรเนี่ย
เอาเข้าสองนะเพราะ2-2คนละ2
มันมีทำไมสองมีอันเดียวพอ
นี่มันโอเอซิสนี่
ไม่บางทีแบบปืนคู่ได้ไง
มันเดินนี่มันถอย
เราปืนคู่แต่เรา
กลับไปกลับมาดิ
ไม่ scenario นี้ไม่มี
ใช่อันนี้เล่นแบบนั้นเอาเข้าใจ
ลบหน่อยโอ้ยแจ๋วมาก
คือ